สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอยู่ในการ สวยๆงามๆนะครับนี่คือมาสนุกกับสีนะครับ อ่านว่ามาสนุกกับคารา กับสี
คือหญิงสาว ผู้ทรงเสน่ห์คนนี้
นี่นะครับที่สว่าง ตรงนี้ครับสว่างจ้า
สวัสดีคุณผู้หญิง
และนี่ก็คือ แองกี้เบิร์ดนะครับอุ้ย
ตายาสว่าง ฉันขอโทษนะ
น่าเท่มาก มีแค่
นี่คือเจ้าชายผู้โง่เขลาอยากจะขอถาม หญิงสาวทรงเสน่ห์คนนี้คือใคร
คืนนี้ต้องซ้อมกันยาวแน่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแค่เธอโทร